ติดตั้งชุดอัปเกรดรีโมทสตาร์ทนะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทแท้ของโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทที่อัปเกรดเข้าไปนะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะได้ไฟเช็คระบบนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มแท้นะครับ เป็นรีโมทแท้ของโรงงานเลยนะครับ สตาร์ทนะครับ เหยียบเบรกนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ดับเครื่องนะครับ ไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ รีโมทแท้ กดดับได้เลยนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้ว สิบห้า วินะครับ กดรูปรถค้างไว้นะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทอัปเกรดนะครับ จะมีสัญญาณไฟตอบรับนะครับพอรถสตาร์ทติดครับ ภายใน สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้ครับ หลังจากรถดับเครื่องยนต์ก็จะกระจกมองข้างก็จะพับเก็บ อีกครั้งหนึ่งนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทเดิมนะครับ กดล็อกสามครั้งนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทเดิมนะครับ รีโมทเดิมจะสั่งดับไม่ได้นะครับ แต่สามารถเปิดรถเข้าไปแล้วก็เหยียบเบรกและกดสตาร์ทซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ Ford Ranger Wildtrak นะครับ กรณีที่เดินห่างจากตัวรถนะครับ ในระยะที่รีโมททำงานนะครับ รถก็จะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ สังเกตกระจกมองข้างพับเก็บและไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ เดินเข้ามาใกล้รถรถก็จะปลดล็อกให้นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันของรีโมทตัวอัปเกรดนะครับ ถ้าปกติเป็นรีโมทเดิมๆโรงงานก็สามารถกดล็อกที่ตรงนี้ได้นะครับ กดล็อกนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันของตัวรีโมทแท้โรงงานนะครับ ระบบ Smart Door นะครับ